ปีต่อมา เจริญพรมหาบพิตร
ท่านโกณฑัญญะที่รัก เราไม่ได้เจอท่านซะตั้งนานนะ
ใช่มหาบพิตร หม่อมฉันเห็นเจ้าชายสิทธัตถะเจริญเติบโตขึ้นเป็นหนุ่มน้อยน่ารักและงดงาม
ท่านโกณฑัญญะตั้งแต่ราชินีสวรรคตเราก็เป็นทั้งพ่อและแม่ให้เขา เขามีทุกอย่างที่ต้องการ ราชวังยอดพระอาจารย์ม้าและทาสมีพร้อมสำหรับเขาทุกอย่างเลยทีเดียว
โชคร้ายที่พระราชินีทรงสวรรคตหลังจากเจ้าชายประสูติ แต่ว่าพระองค์ทรงเลี้ยงเจ้าชายอย่างดี ทุกคนต่างพูดกันว่าเจ้าชายเป็นนักขี่ม้าที่เก่งและทักษะด้านศิลปะป้องกันตัว
จริงอย่างยิ่ง ท่านโกณฑัญญะ ท่านคงจะได้ยินเรื่องน้ำท่วมใหญ่และทำลายพืชไร่บ้านเรือนมากมาย
ใช่มหาบพิตรความอดอยากมีทั่วโหระแหงผู้คนกำลังอดตายมีอยู่ทั่วไป
จริงทีเดียวท่านโกณฑัญญะ เราจะไม่ให้สิทธัตถะรู้ข่าวไว้ได้นานสักแค่ไหน เราจะทำยังไงได้ล่ะ
มหาบพิตร พระโอรสน่ะอายุ16แล้ว ให้พระองค์อภิเษกสมรสสิ พระองค์จะมีชีวิตที่หรูหราและสุขสำราญจะไม่สนใจเรื่องปัญหาเหล่านี้ได้นะ
เยี่ยมยอดมากเลยท่านโกณฑัญญะ เราจะจัดเตรียมสาวสวยที่สุด มายังพระราชวังแห่งนี้
Princess Ladisha. Princess Mina. Princess Yasodhara.
ไม่มีของขวัญเหลือให้หม่อมฉันเลยเหรอเพคะ
อ๋อขอโทษนะ เรามีของขวัญอยู่แค่นั้นเอง เอาเดี๋ยวเดี๋ยว โปรดรับนี่ด้วย
โอ้โหสวยเหลือเกินเพคะขอบพระทัย
เตรียมการอภิเษกสมรสทันที ตกแต่งถนนหนทางเชิญพระราชาจากทั่วทั้งแผ่นดินเตรียมจัดพิธีฉลองครั้งใหญ่ปิดถนนให้เต้นรำทุกคนจงมีความสุข